สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์วันดี พามาชมทรงผมเบิร์ดเฟดนะครับ วิธีตัดนะครับ ตัดแบบไหนให้ง่าย ตัดแบบไหนให้ได้เร็ว ตัดแบบไหนให้ออกมาถูกใจลูกค้านะครับ มาชมกันนะครับ อาจารย์วันดีสร้างทรงด้วยหวีใหญ่นะครับ นะการสร้างทรงก็คือการออกแบบทรงผมนะครับ ว่าเราจะขึ้นสูงต่ำแค่ไหนนะครับ ทรงเบิร์ดเฟดนะครับ หรือจะเรียกเปิดข้าง วี คัท นะครับ ได้หมดนะครับ ทรงเปิดข้าง วี คัท เพราะด้านหลังกันเป็นตัว V นะครับ มาชมกันนะครับ ดูตามในคลิปได้เลยนะครับ สองข้างทำเหมือนกันนะครับ ทรงผมก็จะออกมาเป็นทรงนี้เลยนะครับ วันนี้เรียกทรงเบิร์ดเฟดนะครับ จะเรียกอีกทรงหนึ่งก็เป็นเปิดข้าง วี คัท นะครับ เรียกได้นะครับ เพราะว่า ด้านข้างเราตัดเป็นเปิดข้างข้างหลังเป็นตัว V นะครับ ด้านข้างก็เหมือนรองทรงสูงนั่นแหละครับ อาจารย์วันดี สร้างทรงด้วยหวีใหญ่เสร็จแล้วจะใช้ปัตเตอร์เลียนเปล่าๆขึ้นเลยนะครับ ดูตามในคลิปได้เลยนะครับ วิธีเอียงปัตเตอร์เลียนนะครับ ถ้าจับปัตเตอร์เลียน เดินปัตเตอร์เลียนนะครับทำยังไงให้งานง่ายขึ้นนะครับ ดูตามในคลิปได้เลยนะครับ อาจารย์วันดีทำให้ดูช้าๆนะครับ ผมด้านหลังที่เป็นดำๆด้านหลังช่วงรากไซสั้นนั้นจะ เอาไว้จิกกันเป็นตัว V นะครับ ทรงก็จะเด่นขึ้นนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับ ร้านอาจารย์วันดีอยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ มาชมกันนะครับ เสร็จแล้วก็เก็บเชื่อมนะครับ ส่วนไหนที่พองนะครับ ใช้หวีเชื่อมให้เข้ารูปเข้าทรงอีกนิดหน่อยนะครับ หลังจากที่เรากัน แล้วนะครับ เก็บ ขอบล่างสุดที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ดูตามในคลิปได้เลยนะครับ ถ้าขึ้น ศูนย์จุดห้า ก็เป็นวางปัตเตอร์เลียนท่าเดียวกันกับตอนที่เราใช้ปัตเตอร์เลียนเบอร์ศูนย์นั่นแหละครับ ตอนเราขึ้นขาวนะครับ มุมบนจะลอยไว้นิดนึงนะครับ ทรงก็จะออกมาสวยนะครับ ทรงนี้ก็หล่อเท่ดูดีมีสไตล์อีกทรงนะครับ เป็นทรงยอดนิยมอีกหนึ่งทรงนะครับ ช่วงนี้นะครับ ทรงเปิดข้าง วี คัท นะครับ หรือเรียก เบิร์ดเฟด นะครับ ทรงนี้ สองข้างทำเหมือนกันนะครับ ก็จะออกมาเป็นทรงเลยนะครับ วิธีตัด ทรงเบิร์ดเฟดนะครับ เปิดข้าง วี คัท นะครับ เรียกได้นะครับ ด้านข้างก็ตัดเป็นเปิดข้างเป็นรองทรงสูงนะครับ ขอบขาว อาจารย์วันดีสร้างทรงด้วยหวีใหญ่นะครับ เป็นขาวนวลกลมกลืน การสร้างทรงก็คือการออกแบบทรงผมนะครับ ว่าเราต้องการสูงต่ำแค่ไหนนะครับ เราก็ใช้หวีสร้างทรงนะครับ มาชมกันนะครับ ด้านข้างเปิดลงมาเชื่อมหาท้ายทอยนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านข้างหลังใบหู เหลือช่วงเป็นรากไทรสั้นไว้นิดนึงนะครับ เอาไว้ จิก เป็นตัว V นะครับ ทรงก็จะเด่นขึ้นนะครับ เรียกเปิดข้าง วีคัท ก็ได้นะครับ เรียก เบิร์ดเฟด ได้นะครับ หลังจากสร้างทรงเสร็จอาจารย์วันดีจะใช้ ตัวกันขอบ กันช่วงจรนะครับ ไว้ก่อน เสร็จแล้วก็ขึ้นปัตเตอร์เลียนเบอร์ศูนย์เลยนะครับ มุมบนสังเกตดูนะครับ ถ้าจับปัตเตอร์เลียนเดินปัตเตอร์เลียนนะครับ มุมบนอาจารย์วันดีจะลอยไว้นิดนึงนะครับ เวลาขึ้นทรงแบบนี้ จะทำให้ไม่มีขอบนะครับ นะ สุดท้ายจะเก็บที่ ศูนย์จุดห้า อีกทีนึงนะครับ จะเพิ่มความสวยความ นวลกลมกลืนมากขึ้นนะครับ นะมาชมกันนะครับ ถ้าเราเอียงปัตเตอร์เลียนได้ที่ เวลาขึ้นทรงไป ผมก็จะเข้ารูปเข้าทรงเลยนะครับ พอเก็บ ศูนย์จุดห้า ก็จะง่ายนะครับ ผมก็จะเชื่อม ขาวนวลกลมกลืนนะ ศูนย์จุดห้า เพิ่มความละมุนขึ้นเยอะนะครับ ท่าเดินปัตเตอร์เลียนท่าเดียวกันกับตอนที่เราขึ้นขาวนั่นแหละครับ มุมบนจะลอยไว้นิดนึงนะครับ ทรงนี้ก็หล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับ เบิร์ดเฟด นะครับ หรือเรียกเปิดข้างวีคัทได้นะครับ ผมด้านข้างตัดเป็นแบบรองทรงสูงนะครับ เป็นเฟดนะครับ เฟดขาว ด้านหลังจิกเป็นตัว วี นะครับ ก็หล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับทรงนี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจให้อาจารย์วันดีนะครับ ร้านอาจารย์วันดีอยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ มาชมกันนะครับ ทรงนี้ก็ได้รับความนิยมนะครับ ลูกค้าตัดกันเยอะอยู่นะครับ หล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับ ไม่สั้นไม่ยาวมากนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ นะ มาชมกันนะครับ ทรงที่เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วก็จะออกมาเป็น ทรงนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ